ครับสวัสดีครับ พบกันกับผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางเนาะครับ ครับพ้อกันมื้อนี้ก็มาชวนพี่น้อง ฝึกดีดพิณ เพ่ง ประกอบ หนังจีน เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ครับ ก่อนอื่นก็ ขอเคียงสายก่อนนะครับ สายแรก เป็นมี สายสองล่า สายสามมี มีต่ำหรือมีผู้เฒ่าร่วมแล้วเป็นมีละมี เหล่าขวดหนึ่งเหล่าขวดหนึ่งเนาะครับ เพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นี่เป็นเพลงประกอบหนังจีน เรื่องเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ดังมากในอดีตเดี๋ยวนี้ก็ยังดังอยู่คือเก่าครับผมเห็นว่าดีม่วนแล้วก็โน้ตบ่ยาก แล้วก็บ่ยาวนำ เป็นโน้ตซ้ำๆกันผมก็เลยหยิบยกขึ้นมา ส่วนพี่น้องฝึกไปพร้อมๆกันบ่แม่นเป็นการสอนนะครับเป็นการฝึกร่วมกันครับผม ผมสิขอเล่นน้ำลองไปก่อนจักรอบเนาะครับเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ครับ ส่วนมากสิเป็นโน้ตซ้ำๆกันครับ มา มาเอากันเลยครับ ตัวโน้ตแถวที่แรก มีซอนลา มีซอนเล เฮาสิใส่สองนิ้วนี้ก็ได้ ใส่นิ้วชี้กับนิ้วนางก็ได้เนาะครับ แล้วแต่สะดวก ต่อไปแถวที่สองครับ มีซอนลาโดลาซอนโด โดเลโดมีเล ครับ มีซอนลา โดลาซอน โดมีเล เอาไม้แถวหนึ่งครับแถวสองครับ โดมีเลเนาะครับเนาะต่อไปแถวที่สามครับ เลมีซอน เลมีซอน ธรรมดาจะเป็น เลมี ดีดมีตบซอน เลมีซอน เลมีลา ลาสายสองเป่าเนาะครับ ครับ ต่อไปแถวที่สี่ ลาโดเล มีเล โดลา โดซอน ซอนเขาใส่สายสาม ช่องที่สามกดลงเป็นซ่อนวันเดียวครับ เขาเอิ้นซ่อนผู้เฒ่า อันนี้คือซ่อนวัยรุ่น ตัวเดียว โน้ตตัวเดียวกัน เสียง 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 เสียงหนุ่มกับเสียงเฒ่าเนาะครับ ครับ เอาหนึ่งสองสามสี่ต่อกันครับ ครับ เข้าได้สี่แถวแล้ว เป็น เป็น วรรคที่หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นวรรคที่สอง ท่อนที่สองครับ ท่อนที่สองขอโทษ ท่อนที่หนึ่งเข้าผ่านไปแล้ว บาดนี้ท่อนที่สอง คือกันครับคือกันกับแถวที่หนึ่งครับแถวที่ห้านี่ ต่อไปแถวที่หกครับ แถวที่หกก็คือกันกับแถวที่สองครับ บาดนี้แถวที่เจ็ด แถวที่เจ็ดก็คือกันกับแถวที่สามครับ ต่อไปเป็นแถวที่แปด คือกันกับแถวที่สี่เพียงแต่ผิดตัวไทยสองตัวครับ เอาไหมครับแถวที่แปด ส่วนลาโด แถวที่สี่นั่นสิเป็นโดซอนครับ แถวที่แปดนี่สิเป็น ครับผม นี่คือข้อแตกต่างกัน เท่านั้นครับ เอาเฮ้ามาเอาแถวที่หนึ่งหอดแถวที่แปดต่อกันนะครับเนาะ ครับเฮาได้แปดแถวแล้ว ต่อไป เป็นท่อนที่สามเป็นท่อนฮุกนะครับ โดโดลาโด โดโดลาโด ลาใส่ตัวนี้ครับ ลาโดลาซอน เอาไหมครับ ลาโดนี่สองเทียวันดอกครับ โดโดลาซอโดโดลาโด ลาโดลาซอน ครับต่อไปแถวที่สี่ครับซ่อนเขาจับไปเลยนะครับ ต่อไปแถวที่สิบ ก็ได้ครับ ซอนมีลา ซอนโด เลโดเรมี เอาเก้ากับสิบต่อกันครับ บาดนี้เรามาเอาแถวสิบเอ็ดครับ มีมีเลมีมีใส่สายหนึ่งเป้าครับมีมีเลมี มีมีเลมี โดโดทีลา โดทีลาครับ มีมีเลมี บ่เห็นเนาะครับเนาะ มีมีเลมี ต่อไป มีมีเล มีใส่สายหนึ่งเป้าเนาะครับ มีมีเล มีโด ทีลา ทีโด ที ลา ทีโดทีลามีซอนครับบัดที่นี่แถวสิบสามครับ แถวที่สิบสามนี่ก็คือกันครับคือแถวหนึ่งครับ แถวที่สิบสี่คือกันแถวที่สองสิบสองครับคือกันกับแถวสอง แถวที่ห้าก็คือกันกับแถวสาม แถวที่สิบหกครับอันนี้ สรุปแล้ว ไอ้วิดีโอไอ้ วรรคที่สี่นี่ ตอนที่สี่นี่คือกันกับตอนที่สองครับคือวรรคที่สองเลยวันดอก ครับเอาไหมครับ ครับ เฮาเล่นไป สองรอบสามรอบจนกว่าสิพอใจแล้วนี่ ฮอดไปแถวที่สิบหกนี่ บาดที่นี่บาดสิจบอีหลีนั่นเฮาสิมาเอา แถวที่สิบห้า สิบหกซ้ำอีกครับ มันก็เลยสิเป็น สิบห้า สิบห้า สิบหกครับ เอาเฮาเอาเป็นสิบเจ็ด สิบแปดซะเนาะครับ จำง่ายดี เลมีซอน เลมีลา ลาโดเล มีเลโดลา ซอนลาโด ครับ มันเป็นเป็นคือหลายแต่ว่าบ่ บ่หลาย เป็นตัวโน้ตซ้ำๆกันซื่อๆครับเฮาได้สี่แถวแรกซ้ำได้ไปหมดเนาะครับเนาะ เพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ สำหรับตัวโน้ตผมสิพิมพ์ไว้ตรงที่แสดงความคิดเห็นด้านล่างนะครับ คันเฮาเพราะ อันนี้ที่ผมเอามาแนะนำมาร่วมฝึกนี่มาฝึกนำกันนี่พ่อเป็นแนวทางนะครับ คันเฮาสนใจ คักมาคักคักก็กดเข้าไป ใน YouTube เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ครับเฮาไปฟังแล้วครับ เรียนรู้ครับท่านอาจารย์หลายๆท่านต่อไป ของผม พ่อเป็นแนวทาง บ่ได้ถือว่าเป็นการสอนเป็นการชวนกันมาฝึกครับก็ขอได้รับความปรารถนาดีจากผมสุทัศน์ศรีวัฒนาเพื่อนร่วมทางนะครับอย่าลืมนะครับ ตัวโน้ตผมพิมพ์ไว้แสดงความคิดเห็นด้านล่าง พ้อกันใหม่ครับ